สวัสดีครับสวนจักรพรรดิสวัสดีครับ วันนี้เลิกงามยามดี <laughs> มือว่างครับ ปลายฝนละ เดือนตุลาครับวันที่สิบแปด สิบห้านาฬิกาบ่ายสามครับ มาปลูกซ่อมใหม่ที่ผมเฮ็ดตายไปนี่แหละครับ นี่ ครับ โอ้ หากเดินลากลากเดินดีแล้วเด้ครับนี่ แต่มันผมเอาไอ้สเปรย์ซีดหมดอะครับที่ว่าลงคลิปก่อนหน้านี้ ที่ว่าอย่าไปเฮ็ดนำ ผมเฮ็ดแล้วมันตาย <laughs> ผมก็ไปหาซื้อ แหล่งซื้อต้นพันธุ์ ก้นจีบคือกันครับนี่ตูดจีบนี่ เป็นสามยุ่มนะครับเห็นป่ะ นี่ก็ตูดจีบคือกันครับแต่นี่ลูกเล็กๆแต่หน่อยนึงแต่ก็ลูกเล็กมันไม่ได้เกี่ยวด้วยครับ ใหญ่มามันก็เป็นน้อยคือกัน แต่ที่เอามาใหม่นี่คือ ไอ้ประสบการณ์จาก รอบแรกแล้วก็ยักลองพร้อมครับเอาลูกใหญ่กว่ากันหน่อยนึง คือคัดมาเลยครับ แล้วก็อาจที่แพงกว่าเก่าเพราะว่า ตอนแรกซื้อมาตอนรอบแรกก็ มีแค่นี้เองครับสูงประมาณนี้เห็นบ่ แล้วผมอยากให้มันเท่ากันไงเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เดี๋ยวผมตั้งให้เบิ่งเลยเด้อครับ อันนี้ยังบ่ทันได้ปลูกแค่กำลังอีปลูกครับกำลังขุดออก นี่สูง กาที่สูงน้อยกว่าเด นะครับเห็นบ่ครับลักษณะ ใกล้เคียงกัน แต่ลูกอาจจะ ลูกมาใหม่นี่สวยกว่ากันหน่อยนึงเด้ สวยกว่าผมว่ากลมถ้าเอามาขายถ้าถ้าคนซื้อกินเนาะผมว่าผมก็เรียกหน่วยนี่มันหน่วยแย่งกัน นี่หน่วยน้อยเด้ครับนี่เห็นปะ เดี๋ยวให้เบิ่งนอนให้เบิ่งเลยอันนี้ ต่างกันเลยครับ ปลูกซ่อมครับต้นหนึ่งตายไปครับปลูกใหม่เป็นประสบการณ์ครับ ต่อให้ตายอีกผมก็ปลูกอีกบ่มีคำว่าล้มเลิกครับผม ถ้าล้มเลิกไปมื้อนี้อีกสองสามปีข้างหน้าก็บ่มีสวนจักรพรรดิครับ อันนี้คือเกษตรมือใหม่ บ่มีผู้ใด บอกเขาได้เท่ากับเราเรียนรู้เองนะครับ นี่ ใกล้เคียงกันแล้วครับที่เอามาแต่ก็ คอไงอันนี้เห็นป่ะครับ ตรงตรงโคนมันใหญ่กว่ากันเด้ เพราะว่านี้เพิ่งแตกมา น้อยๆนึง อันนี้ผมเลี้ยงไว้สี่เดือน เอามาลงดินอีกสี่เดือน แต่อันนี้หากำลังเกิดได้ประมาณสามเดือนครับ แต่บ่สำคัญที่สูงนะครับ ผมบ่ค่อยมักก็ต้นสูงนะมะพร้าวนะครับ ผมอยากให้มันสมบูรณ์นะครับไม่ให้โคนใหญ่ๆเพราะผมที่ได้ต้นเตี้ยๆโตช้าๆในความคิดของผมเด้ ในประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ โอ้เสียดายนะครับเนาะ แต่ก็แก้ไขอย่างไม่ได้ละ มีแต่ นี่แหละครับเอามาปลูกซ้อมค่อยว่ากันใหม่ ก็อย่าไปเฮ็ดอีกคือเก่า หากเดินดีครับระบบรากระบบอย่างเขาว่าผมเพาะถุงดำไว้ก่อน ต้นนี้ถ้าลงถุงดำมาโอ้ยบ่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบ ที่เขาขายกันนะครับ ลงถุงดำ ผมก็เลยบ่ซื้อมาผมก็เลยเอาต้นนี้ครับ ผมซื้อมาก็ประมาณ แปดสิบห้า มันแล้วแต่ครับแล้วแต่เขาสิบอกกับเพิ่นหรอกแต่ราคาเพิ่นตั้งมาก็ประมาณนี้นะครับ ราคาแต่ละมื้อก็บ่พอกันเด้แต่ละเดือนก็ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้สิเบิดฝนแล้วเดี๋ยวก็ทึกลงเรื่อยๆครับ พยายามซื้อต้นพันธุ์หน้าแล้งครับ ในประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาเนี่ย อย่าอย่าอย่าซื้อ หน้าฤดูปลูกฤดูฝนครับซื้อมาไว้ก่อนจาก สามสี่ เดือนจะได้ทึก เพราะว่า ช่วงหน้าปลูกนี่แพงครับ บ่ว่าต้นไม้บ่ว่ามะพร้าวเด้ต้นไม้หยังก็แล้วแต่ เราก็ต้องหาซื้อไว้ก่อน ทึกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งพุ่นล่ะครับ บางเฮียนสามสิบห้านึงนะนี่ แต่สูงหลายครับสูงแฮง สูงเพียงแต่ผมว่าโอ้ยบ่แม่น ว่าเลยเอวผมไหมกว่าเลยเอวผมไหม ผมสูงร้อย เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเซนวะนี่ เจ็ดสิบแปดสิบครับประมาณนี้แหละ ก็ฝากไปแค่นี้เลยครับเด้อมื้อนี้ผมมาปลูกซ่อมนี่บรรยากาศ เดี๋ยวก็ซ่อมให้เบิด แล้วก็บำรุงใหม่เริ่มต้นใหม่ครับเฉพาะไอ้โซนนี้โซนข้างบนมันงามเบิดละ เดี๋ยวนั่งเข้าไปให้เบิ่งอัปเดตครับให้ผมเอาตรงนี้ให้เร็วกัน ต้องซ่อมเบิดนะครับนี่ เสียเวลาได้ เสียเงินนำ <laughs> ผู้ใดมาเบิ่งคลิปผมก็ได้เป็นตัวอย่างแล้วครับ อย่าเอาไปซีดเด้อครับเด้อสเปรย์ซีดหมด ซีดตัวมะพร้าวมันบ่เข้ากันเด้มันเป็นน้ำมันครับ ผมก็ มารู้ตอน เฮ็ดนี่แหละครับก่อนหน้านี้ก็บ่ได้รู้หรอก ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ